สวัสดีครับ ช่องรู้ทันดวง ดูดวงสบายสบายสไตล์อาจารย์ปัญจพรหมยาน ห้าสาม ด้วยศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์โบราณไพ่พรหมยานพยากรณ์ที่จะทำให้คุณอย่างรู้ชะตาชีวิต จากอดีตถึงอนาคตด้วยไพ่หนึ่งเดียวไพ่ไทยหนึ่งเดียวในสยามที่คิดค้นโดยอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์ ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงของท่านในรอบวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักจะเป็นเช่นไรโปรดฟังทางนี้ สำหรับท่านที่เป็นลูกจ้างพนักงานประจำการงานของท่านในช่วงนี้ เป็นช่วงเคราะห์ซ้ำกระหน่ำซัดขอให้ระวังเรื่องเอกสารหลักฐานต่างๆและงด การค้ำประกันให้กับคนอื่นอาจจะโดนชดใช้หนี้แทนหรือ โดนเพื่อนขโมยผลงาน โดนผู้ใหญ่กดดัน ขอให้ระมัดระวังในการทำงานให้มีความรอบคอบให้ดีท่านก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้หากท่านจะต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจขอให้ระมัดระวังเรื่องเอกสาร ว่าจะเป็นไปตามข้อตกลงหรือไม่ หากหลีกเลี่ยงได้ขอให้ชะลอการลงทุนไว้ก่อนเนื่องจากมีแนวโน้มว่าจะโดนแทงข้างหลังทางธุรกิจหรือ เจอคู่แข่งทางธุรกิจที่ มีความช่ำชองและเล่นไม่ซื่อกับเรา สำหรับในเรื่องการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเช่นจ่ายค่า ซ่อมยวดยานพาหนะจ่ายเรื่องการเดินทาง หรือจ่ายหนี้แทนคนอื่น จ่ายเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองจึงขอให้มีสติในการใช้จ่ายเงินให้ดีก่อนจะทำอะไรให้มีสติและทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สำหรับในเรื่องสุขภาพขอให้ระมัดระวังโรคสมองและสายตาการปวดหลังโรคที่ รักษาเรื้อรังต่อเนื่องเช่นโรคมะเร็ง ควรหมั่นตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละสองครั้ง และระวังอุบัติเหตุจากของมีคม และโรคลมเพลมพัดควรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไปด้วยทุกครั้งที่ออกจากบ้านเช่นเบี้ยแก้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง สำหรับเรื่องโชคลาภเป็น ช่วงนี้ท่านมีโชคลาภบ้างเล็กน้อย แต่ก็แต่ถ้าได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกหรือเรียกว่าทุกขลาภหรือถูกหวยแต่ไม่คุ้มกับการลงทุนซื้อไปท่านซื้อไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทได้ค่าหวยกลับมา หนึ่งหมื่น บาท หากท่านยังไม่มีเลขมงคลขอให้ดูได้จากทะเบียนรถหรือ เลขที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักอาจจะมีโชคลาภบ้าง เล็กน้อย สรุปดวงนี้เป็นดวงชะตาภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงของท่านผู้ใดผู้หนึ่ง หากพี่น้องท่านใด มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมรบกวน ฝากข้อความไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปัญจต้องลาไปก่อน ช่องรู้ทันดวงดูดวงสบายๆ โดยสไตล์อาจารย์ปัญจพรหมจารย์ห้าสามต้องขอลาไปก่อนรักอาจารย์ปัญจน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ และโปรดติดตามคลิปสำหรับคนที่เกิดในวันถัดไปต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ